ซีวิค FD รถวัยรุ่นในตำนาน ราคาจบสดแสนกว่าบาท ค่างวดผ่อน 3,000 ตลอดสัญญา คันนี้เลยนะเป็นที่ฮิตยอดฮิตยอดนิยมนะเป็นรุ่นในตำนาน ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่
ไม่ใช่ตำนานนานใช่ไหม
<laughs> โมเมนต์ต่ำมึงซี่แล้วต่ำโดนเนี่ยต่ำโดนแล้วเขาหนีออกจากร้านแล้วกันเนี่ย
ตำนาน อ๋อ ตำนานหลาย
อันนี้เขาเรียกว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ ยังหายใจอยู่นะแต่ใกล้จะตายแหละตอนนี้ใส่น้ำเกลืออยู่
ใส่น้ำเกลือ คือจังว่าหมดหลายขวด
<laughs> ใส่เครื่องหายใจอยู่
อ๋อเครื่องช่วยหายใจโอเคเข้าใจได้อย่างนั้นอะ
ไม่บอกสิเขาจะกล้าซื้อกันวะล่ะ
<laughs>
เอาตัวนี้ขายเงินสดแสนกว่าบาทนะครับผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 นะตัวนี้เป็นรุ่น Honda Civic FC
เอาบอขึ้นหลุดออกมาจังสั้นล่ะ
หยอกหยอกหยอก FD FD F
บอ
เซลกับบูงูเลย
ก็ หันมาเจอเบาะ
ฮะ เบาะเลยเหรอ เบาะก็คือให้แต่รถ เราขายตามสภาพ
อ๋อ
เขาขายถูกอยู่แล้ว
อ๋อขายตามสภาพแสดงว่าสภาพนี้เบาะอย่างนี้ก็ขายอย่างนี้เลยเลยราคานี้ อ๋อหยอกหยอก
หยอก การลูกค้าขับไปเลยเดี๋ยวเบาะส่งตามหลังให้
อ้าว ไหนบอกว่าหยอกไง
นะถอดพรมไปซักอยู่จ้ะ นะถอดพรมไปซักอยู่
สวยมากๆนะคะคันนี้
เดี๋ยวเสียมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูข้างในแหละนะดูรถข้างในอ่ะดูไม่จมน้ำดูยังไงดูตอนนี้แหละตอนที่เขารื้อเบาะออกนี่แหละเห็นไหม สนิมไม่มีเห็นไหม
ครับ มีแต่ห้อยผุ
ไม่มีผุก็ไม่มีน้องเมย์เห็นรอยนี่ไหมเห็นรอยเหมือนไอ้เครื่องตัดเหล็กผ่าครึ่งรถไหมเห็นไหม
บอ
พอเห็นก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดต่อมา ถ้าเห็นก็แสดงว่ามีการตัดต่อมา
อ๋อบอ
<laughs>
เอาก็บอเห็น ก็ตอบซื่อๆแล้วก็บอเห็นนี่ลิก็ก้มเบิ้งอยู่สิเด้
คันว่ามีการคือจังไอ้เครื่องตัดมาน่ะห้อยพาเครื่องก็เรียกว่ารถตัดต่อมา
อ๋อ
นะรถการันตีครับคันนี้รถไม่มีการพลิกคว่ำการชนหรือว่าการเปลี่ยนสีแล้วก็ไม่มีการจมน้ำมาอย่างแน่นอนเบาะเป็น VIP ทั้งคันนะ เบิ้งเบาะ
โอ้หนังมาก
ทั้งคันเนี่ยรู้ไหมว่าเท่าไหร่
เบาะงามแท้ เท่าไหร่คะไม่รู้ค่ะ
เป็นหมื่นนะเนี่ย
เป็นหมื่นเหรอคะ
เบาะแบบ VIP เนี่ย
อ๋อ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอารถเราไปทำดิ
เปล่าค่ะหนูชอบแบบ VIP
<laughs> เอารถเราไปทำเลย
ไม่มีตังค์
<laughs> เอาก็บอกอีกคนนึงก็ได้บอกว่าจะนั่งแบบ VIP แบบเนี้ย
หรอหนูว่าเบาะเดิมมันก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
หนูก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยว
เย็บแบบ VIP แบบนี้เลย
โอ้กลับบ้านไปน่าคิด
ติดไฟด้วยแล้วก็ติดไฟหลังคาด้วย
โอ้ดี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 โอ้ใช่พี่เกษมพูดถูก
ให้เหมือนแบบมันอยู่ในแบบว่า อยู่ใน มุมแบบว่าอยู่เหมือนอยู่บนสวรรค์น่ะทำแบบนั้นเลย
อ๋อแล้วเราก็กินนอนบนนั้นเลย
ใช่ <laughs>
โอเค ได้เดี๋ยวจะไม่ได้ดูรถนะ
เกียร์โต้พรมไอเสียมถอดซักอยู่นะครับ หน้าจอหลังคาสวยงามนะ รถเวลาพลิกคว่ำดูยังไง มองเข้าไปที่หลังคาเห็นไหมถ้าหลังคาไม่มีหักแสดงว่ารถไม่มีคว่ำ
โชคดีที่คันนี้เนียนกริบ
โชคดีที่คันนี้กำลังรื้ออยู่พอดีมันเลยดูง่าย แต่ถ้าเราไม่ได้รื้ออย่างเงี้ยมันก็ดูค่อนข้างที่จะยาก เอาแค่ไหนจะเปิดของเครื่องได้ด้วยป่ะเนี่ย
หามองเปิดบอก
เขาดึงตัวฝากระโปรงมันออก ไม่เป็นไรไม่ต้องดู
บ่ต้องดูบอก คือไงแท้ อ๋อบ่เบิ่งก็ได้เอ้า
<laughs> ไงก็ทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้นะตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 ตัว E หรือตัว S น่าจะตัว S นะตัว S ไว้ก่อน นะเบาะข้างๆนี่เป็น VIP เหมือนเดิมมันนะVIP หมดเม็ดองเม็ดอาร์คสวยงามครับไม่มีการันตีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้น มาใครจะจบสดวันนี้ ราคาเท่าไหร่จ้าน้องเมย์ หนูก็บอกว่าไม่รู้สิ <laughs> รถเป็นพึ่งเข้า
ก็ยังว่าอยู่ หนูไม่รู้
อันไหนไม่รู้แล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่เสียก็โยนกลับมาเข้าใจไหม
อ๋อบออ๋อโอเคบ่รู้อีหลีอ่ะ
บอกเทคนิคเท่าไหร่น้องเมย์เท่าไหร่ครับพี่เสมก็โยนกลับมา
อ๋อเท่าไหร่คะพี่เสม
169,000 บาท นะผ่อนเดือนละ 3,000 ตลอดสัญญานะออกรถฟรีดาว
ฟรีจัดฟรีจองฟรีโอนฟรีค่าแวตฟรีค่าขนส่งข้ามน้ำข้ามทะเลน้องเมย์ก็ไปส่งให้นะคะมีเรือให้หนูก็พอ
<laughs> อ้าวสนใจ Honda Civic รถในตำนานคันนี้ติดต่อได้ที่เบอร์
082 ค่ะ 287 2444 ใครสนใจรถคันนี้นะคะติดต่อโทรหาน้องเมย์ได้เลยจ้า
โอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีจ้า